อีกหนึ่งสถานที่ต้องห้ามพลาดถ้ามาเที่ยวลั่วหยาง นั่นก็คือวัดม้าขาวหรือไปหมาซื่อ วัดพุทธแห่งแรกในประเทศจีน ตำนานเล่าว่าจักรพรรดิฮั่นหมิง ฝันเห็นร่างทองจากทิศตะวันตก เลยส่งทูตไปอินเดียอัญเชิญพระภิกษุสองรูป พร้อมพระคัมภีร์ที่ขนกลับมาบนหลังม้าขาว ปีคริสตศักราช หกสิบแปด วัดนี้จึงถูกสร้างขึ้น และนับเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาแห่งแรกของจีน ที่นี่ยังมีความพิเศษอีกอย่าง ก็คือมีวัดไทยแห่งแรกในจีน ชื่อว่าวัดเหมอัศวาราม สร้างขึ้นเพื่อเก็บพระคัมภีร์ที่นำมาจากอินเดีย และเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับจีน บนพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่เลยนะ แถมในอดีตยังเคยเป็นที่จำพรรษาของพระถังซัมจั๋งพระเอกจากเรื่องไซอิ๋วที่เราคุ้นเคยกันอีกด้วย ทุกวันนี้วัดม้าขาวก็ยังเป็นจุดหมายที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกแวะมา วัดม้าขาวอยู่ห่างจากสถานีรถไฟลั่วหยางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ค่าเข้าชม สามสิบห้า หยวน เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ใครมีโอกาสมาเยือนลั่วหยาง บอกเลยว่าควรแวะให้ได้